ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับเชมอีกครั้งนะคะ กับ ChaChaaim Channel ค่ะ คลิปวิดีโอของเชมในวันนี้นะคะ จะเป็นการแชร์ประสบการณ์จริงของชะเอมเองนะคะ ในการคลอดลูกที่อเมริกาค่ะทุกคน วันนี้นะชะเอมก็อยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่าการคลอดลูกที่อเมริกา กับการคลอดลูกที่ไทยเนี่ยมีความเหมือนหรือความแตกต่างกันอย่างไรบ้างค่ะ ยังไงเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะเอาล่ะค่ะ อันดับแรกนะคะ เมื่อเพื่อนๆเนี่ยทราบว่าตัวเองเนี่ยตั้งท้องแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ต้องมาดูที่ insurance ค่ะ หรือว่าดูที่ประกันของเพื่อนๆเองนะคะ เพราะว่าในอเมริกาเนี่ยต้องมีประกันนะคะ เพราะว่าค่ารักษาพยาบาลเนี่ยแพงลิบลิ่วเลยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครยังไม่ได้มีประกันก็ควรจะไปทำประกันก่อนนะคะ หรือถ้าใครมีประกันอยู่แล้วอาจจะจากที่ทำงานหรือว่าจากคนในครอบครัวนะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็ต้องมานั่งดูค่ะว่าเขาเนี่ยครอบคลุมเรื่องอะไรบ้างนะคะ เพราะประกันในอเมริกานะคะ เพื่อนๆก็ต้องสำรวจดูว่าบางอันเนี่ย in network บางอัน out of network นะคะ ก็หมายความว่าประกันเนี่ยเขาอาจจะครอบคลุมในส่วนนี้ และอาจจะไม่ได้ครอบคลุมอีกส่วนหนึ่งนะคะ เพื่อนๆก็ต้องมาตรวจสอบดูว่าประกันของเพื่อนๆเนี่ยครอบคลุมไปถึงการคลอดลูกหรือไม่ค่ะ อย่างต่อมานะคะ เพื่อนๆก็ต้องมาดูที่ประวัติสุขภาพของเพื่อนๆเองค่ะ ว่าเราเนี่ยมีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่านะคะ เพราะว่าในการตั้งครรภ์เนี่ยก็อาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ เราต้องมาดูว่าเราเป็นโรคเบาหวานหรือเปล่า เราเป็นโรคหัวใจหรือเปล่า แล้วการตั้งครรภ์ของเราเนี่ยอายุเกิน 35 ปีขึ้นไปหรือเปล่านะคะ เพราะว่าถ้ามีอะไรพวกนี้อยู่เนี่ยมันก็อาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้นได้นะคะ ค่าใช้จ่ายในการที่จะใช้คลอดลูกเนี่ยก็อาจจะแพงสูงขึ้นไปอีกค่ะ เราก็อย่าลืมจุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยก็ต้องโทรไปเช็คกับ clinique หรือโรงพยาบาลที่เราสนใจหรือว่ามีคนรู้จักแนะนำนะคะ ว่าเขาเนี่ย รับประกันของเราไหมนะคะ เพราะหลายครั้งนะคะ บาง clinique เนี่ยประกันเนี่ยมันมีหลายบริษัทมากนะคะ บางที่เขาก็รับประกันนี้นะคะ บางที่เขาก็ไม่รับ เราก็ต้องตรวจสอบให้แน่ใจก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆก็ต้องหาคุณหมอทำคลอดเองนะคะ เพื่อนๆก็ต้องไปดูว่ามีคุณหมอคนไหนที่ชื่อดังหรือว่ามีความเก่งในด้านการทำคลอดนะคะ เพื่อนๆก็ลองโทรไปติดต่อสอบถามเขาให้เขามาทำคลอดให้เพื่อนๆนะคะ แต่ในส่วนของชะเอมเนี่ยอย่างเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วนะคะชะเอมก็ทำงานอยู่ที่ Marc Jacobs นะคะ ที่นั่นเนี่ยเพื่อนๆที่ทำงานด้วยกันนะคะ 3-4 คนนะคะ เขาก็คลอดลูกกับคุณหมอโซเรอร์คนนี้นะคะชะเอมก็เลยรู้สึกว่า ทุกคนคลอดลูกกับคุณหมอคนนี้หมดเลย คุณหมอคนนี้ต้องเก่งแน่ๆนะคะ เพราะว่าชะเอมก็ไม่มีความรู้นะคะว่าคุณหมอคนไหนเนี่ยเก่งไม่เก่งนะคะ เราก็อาศัยจากประสบการณ์ของเพื่อนๆที่ทำงานด้วยกันถึง 3-4 คนที่เขาคลอดกับคุณหมอคนนี้นะคะชะเอมก็เลยโทรไปติดต่อนะคะ ร้านของคุณหมอคนนี้นะคะ ชื่อว่า legacywomenhealth นะคะ ก็ดีมากๆเลยล่ะค่ะ พอชะเอมนะคะได้โทรไปติดต่ออยากจะทำกับคุณหมอคนนี้แล้วนะคะชะเอมเนี่ยก็ต้องสอบถามเขานะคะว่าเขาเนี่ยมี contact กับโรงพยาบาลไหนบ้างนะคะ เพราะว่าเมื่อเราเลือกตัวของคุณหมอมากกว่าเลือกโรงพยาบาลนะคะ เราก็ต้องตามคุณหมอค่ะ เพราะว่าคุณหมอแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมี contact กับโรงพยาบาลนั้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชะเอมก็สอบถามคุณหมอโซเชอร์ไปนะคะ คุณหมอโซเชอร์นะคะเขาก็มี contact กับ 2 โรงพยาบาลด้วยกันนะคะ โรงพยาบาลแรกนะคะ ก็เป็นในเครือ Dignity Health นะคะ ก็คือโรงพยาบาล St. Rose Dominican นะคะ Siena Campus ค่ะ กับอันที่ 2 นะคะ ก็คือโรงพยาบาลSpring Valley Hospital Medical Center นะคะ ส่วนตัวของชะเอมเนี่ยก็เลือกโรงพยาบาลที่ 1 นะคะ ก็คือโรงพยาบาลเซนต์โรสนะคะ เพราะว่า พี่สะใภ้ของชะเอมนะคะ เขาก็คลอด หลานของชะเอมที่โรงพยาบาลนี้นะคะ เราก็รู้สึกชอบนะคะในการให้บริการของโรงพยาบาลนี้ ชะเอมก็เลยเลือกโรงพยาบาลแรกค่ะ หลังจากที่ชะเอมเลือกที่จะไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลเซนต์โรสแล้วนะคะชะเอมเนี่ยก็ต้องไปทัวร์ที่โรงพยาบาลอย่างจริงจังนะคะ ว่าเขามีแผนกอะไรยังไงอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ แล้วเราก็ต้องไป registration ด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็น member ของโรงพยาบาลนั้นค่ะ หลังจากที่ชะเอมนะคะทำทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะคะชะเอมก็ยังไม่ได้ไปหาคุณหมอเลยนะคะ เหตุการณ์ที่เล่ามาเนี่ยเป็นเหตุการณ์ก่อนหน้าที่ชะเอมจะไปเจอคุณหมอนะคะ ก็ยังไม่ได้เจอนะคะ เพราะว่าชะเอมเนี่ยโทรไปหาที่ร้านคุณหมอนะคะเขาก็ถามว่าชะเอมเนี่ย มีอายุครรภ์เท่าไหร่แล้ว ตอนนั้นที่ชะเอมโทรไปนะคะ ก็แค่ประมาณ 4-5 week เองนะคะ เขาก็บอกว่าต้องรอให้ครบ 8 week นะคะ ถึงจะเริ่มไปหาคุณหมอได้ ชะเอมคิดว่าเขาก็อาจจะอยากให้เราแน่ใจก่อนนะคะ ว่าแบบมันจะไม่หลุดหรืออะไรยังไงนะคะ ชะเอมก็ต้องรอจนถึง 8 week นะคะ ชะเอมถึงจะได้ไปพบคุณหมอนะคะ แล้วการที่ชะเอมจะไปพบคุณหมอนะคะ ที่อเมริกาทุกอย่างเนี่ย ส่วนมากเขาก็อยากจะให้ make appointment ไว้นะคะ เหมือนกับว่าเราได้ล็อกตัวคุณหมอไว้แล้วนะคะ เพื่อจะได้ไม่มีการมา cancel หรือยกเลิกนะคะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ย cancel หรือว่ายกเลิกก่อนวันนัดหมายนะคะ เพื่อนๆก็จะโดนค่า fee ค่ะ ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 20-50 เหรียญนะคะ ก็ต้องระวังไว้ให้ดีนะคะ ถ้าเราไม่แน่ใจเนี่ยภายใน 24 ชั่วโมงหรือ 48 ชั่วโมงเนี่ยว่าเราอาจจะมีธุระหรืออาจจะป่วยไม่สบายอะไรยังไงกระทันหันนะคะ รีบโทรไปแจ้งเขาก่อนนะคะ เพราะว่าเรา cancel เขาไปคุณหมอเนี่ยเขาก็จะได้นัดคนไข้คนอื่นไป เขาก็จะได้ไม่เสียรายได้นะคะ แล้วต่อมานะคะ เพื่อนๆเนี่ยหลายๆคนเนี่ยชะเอมรู้อย่างเมื่อก่อนเนี่ยชะเอมก็เป็นเหมือนกันนะคะ ว่าเอ๊ะถ้าเรามีลูกเราอยากจะผ่าคลอด เพราะเราไม่กล้าคลอดเองอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเราแบบกลัวเจ็บกลัวเบ่งไม่ออกหรืออะไรยังไงนะคะ แต่ที่อเมริกานะคะเขาจะเน้นทุกอย่างเป็นแบบ natural ค่ะทุกคนเขาอยากจะให้ธรรมชาติมากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาอยากจะให้เป็นการคลอดลูกอย่างธรรมชาติเป็น choice ที่1นะคะ เพราะว่าการคลอดลูกแบบผ่าคลอดหรือ C-section เนี่ยนะคะ ทำในเฉพาะกรณีที่จำเป็นจริงๆค่ะทุกคน เพราะว่าถ้าสมมุติว่าลูกไม่กลับหัวหรือว่าเชิงกรานเล็กคลอดไม่ได้แบบนี้ ก็อาจจะเป็น C-section ได้นะคะ แต่ว่าถ้าคลอดเองได้เนี่ยเขาก็อยากจะพยายามให้คลอดเองนะคะ ในส่วนของชะเอมนะคะ ก็คือชะเอมคลอดลูกเองนะคะ อย่างในกรณีนี้นะคะ ก็อาจจะแตกต่างกับที่ไทยนะคะ เพราะว่าที่ไทยมีความเชื่อ ก็อยากจะให้ลูกเกิดวันนั้นวันนี้ เวลานั้นเวลานี้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่ของเมืองไทยเนี่ยสามารถเลือกคลอดเองหรือผ่าคลอดได้นะคะ แต่ที่อเมริกาเนี่ยไม่ได้เด็ดขาดเลยค่ะ คุณหมอจะเป็นคนวินิจฉัยเองนะคะ ว่าคุณจะคลอดแบบไหนนะคะ อย่างพี่ที่รู้จักของชะเอมนะคะ ก็ต้องผ่าคลอดพยายามคลอดแล้วนะคะ แล้วก็เบ่งแล้วนะคะ แต่เพราะว่าเชิงกรานเล็กเกินไปนะคะ จนไข้ขึ้นนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องผ่าคลอดค่ะ คือคุณหมอเนี่ยเขาจะไม่ยอมเด็ดขาดเลยนะคะ จนกว่าจะถึงขั้นสุดจริง ๆนะคะ แต่ว่าถ้าในกรณีที่เด็กไม่กลับหัว หรือว่ามีปัญหาอะไรยังไงเกิดขึ้นเนี่ยก็อาจจะผ่าได้นะคะ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่เคส by case ค่ะ ต่อมาในวันที่เจมคลอดออสตินนะคะ เป็น 3-4 วันล่วงหน้า due date นะคะ ก็คือวันที่กำหนดคลอดว่าจะคลอดวันนี้ แต่จริงๆ แล้วก็คลอดล่วงหน้านิดเดียวจริงๆชะเอมเนี่ยท้องอายุครรภ์ถึงเกือบ 40 week นะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่perfect มากๆนะคะ เพราะว่าเพื่อนบางคนของชะเอมนะคะ ก็เลยไปถึง 41 week นะคะทำให้คุณหมอเนี่ยต้องฉีดยาเร่งคลอดนะคะ หรือบางคนคลอดล่วงหน้ามากเกินไปจริงๆ ตั้งแต่ 37 จนถึง 40 week เนี่ยก็สามารถคลอดได้แล้วอย่างเชเอมเนี่ยอยู่ประมาณ 39 week ปลายๆเกือบจะ 40 นะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากๆเลยค่ะ และในวันก่อนคลอดออสติน 1 วันนะคะเชเอมก็มีเลือดซึมออกมานะคะเชเอมก็ตกใจนะคะเชเอมก็เลยไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลนะคะเขาก็ตรวจเช็คนะคะ แล้วก็ตรวจปากมดลูกว่าเอ๊ะจะคลอดหรือยังหรืออะไรยังไงนะคะ เพราะเขาเช็คแล้วนะคะ อย่างที่รู้กันนะคะว่าถ้าปากมดลูกเนี่ยไม่กว้างขยายถึง 10 เซนนะคะ ก็แสดงว่าเด็กยังไม่ออกหรอก เขาก็ส่งเชเอมกลับบ้านค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าเออ you ไปทำอะไรก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วค่อยกลับมา คือเพื่อนๆเนี่ยอยากจะคิดว่าอุ้ยไม่เอากลัวว่าต้องคลอดแน่เลย หรือว่าลูกมีปัญหาอะไรหรือเปล่าทำไมเลือดซึมออกมานะคะ การที่เลือดซึมออกมานิดนึงเนี่ยก็เพราะว่าเด็กเนี่ยดันตัวลงมานะคะ ก็เลยมีเส้นเลือดฝอยฉีกขาดเท่านั้นนะคะ ก็ยังไม่ได้มีเหตุการณ์รุนแรงอะไรนะคะ เชมก็ไปกินข้าวกลับบ้านมาก่อนนะคะ จนผ่านไปตอนนั้นเชมไปหาหมอประมาณช่วง 8-9 โมงเช้านะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ คุณหมอก็ให้เชมกลับบ้านไปก่อนนะคะ ในวันเดียวกันนะคะ ประมาณ 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มก็คือข้ามมาอีก 12 ชั่วโมงนะคะ เชมก็รู้สึกปวดท้องมากๆนะคะ แฟนเชมนะคะเขาก็ช่วยนับนะคะว่าปวดท้องทุกๆ กี่วิทุกๆ กี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันถี่ๆขึ้นมากๆเนี่ยแสดงว่าอาจจะใกล้คลอดแล้วนะคะ แต่ว่าน้ำคร่ำก็ยังไม่ได้แตกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ตัดสินใจไปโรงพยาบาลกันดีกว่าอีกรอบนะคะ คราวนี้เนี่ยพอเชมกลับไปนะคะในรอบที่2นะคะในวันเดียวกันแต่เป็นตอนกลางคืนนะคะ คุณหมอก็เช็คนะคะว่าปากมดลูกเนี่ยเปิดประมาณ 6-7 เซนแล้วนะคะเขาก็เลยรู้สึกว่าโอเค อาจจะใกล้ 10 เซนแล้วนะคะเขาก็เลยให้ชะเอมเนี่ยอยู่แล้วก็พักในห้องคลอด เพราะว่าห้องพวกนี้นะคะเขาจะมีเตรียมไว้สำหรับคนที่ฉุกเฉินหรือใกล้คลอดจริงๆนะคะ ถ้าเรายังไม่ได้ใกล้คลอดเนี่ยเราไม่สามารถที่จะมาจองห้องล่วงหน้า1วันมานั่งรอมาพักถึงแม้เราพร้อมจะจ่ายเขาก็ไม่รับนะคะ เพราะเขาต้องการรองรับคนไข้ที่พร้อมจะคลอดจริงๆค่ะ แล้วหลังจากที่ชะเอมได้ไปพักในห้องรอคลอดแล้วนะคะ คุณหมอก็จะมีการสอบถามชะเอมว่าชะเอมเนี่ยต้องการบล็อกหลังไหมนะคะ ก็คือแบบฉีดยาชานะคะ เพื่อลดอาการเจ็บปวดในการคลอดลูกนะคะ เขาก็เรียกว่า epidural นะคะ ก็คือเป็นยาที่กันความเจ็บปวดอะไรอย่างนี้นะคะ เชมก็โอเคนะคะ ตอนนั้นที่เชมไปพบคุณหมอในประมาณ 4 ทุ่มเนาะ หลังจากนั้นประมาณเที่ยงคืนนะคะ เขาก็จะมี คุณหมอมาฉีดนะคะ บล็อกหลังของชะเอมนะคะ หลังจากที่ชะเอมฉีดไปแล้วนะคะ ชะเอมก็ไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรแบบช่วงครึ่งท่อนล่างเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบให้เราเหมือนกับว่าเป็นแบบอัมพาตครึ่งตัวไปชาๆแต่ในความรู้สึกของชะเอมนะชะเอมก็ยังขยับขาได้นะทุกคน แต่ว่ามันแค่ไม่รู้สึกเจ็บอะค่ะทุกคน เพราะว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยเขาก็จะมาคอยเช็คช่องคลอดว่าขยายไปเท่าไหร่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขามาเช็คเนี่ยมันจะเจ็บมากนะคะ เหมือนอย่าง2ครั้งแรกที่เขามาเช็คว่า3เซนแล้ว6เซนแล้วนะคะ พอเขาฉีดยาบล็อกหลังไปแล้วเนี่ยเชมก็ไม่รู้สึกความเจ็บปวดนะคะ ในการที่เขาเนี่ยทำการเช็คนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย พอผ่านไปนะคะ ประมาณตี 3ค่ะทุกคนเชมก็ไม่ได้หลับนะคะเชมก็นอนรออยู่บนเตียงพร้อมกับคุณแม่และแฟนเชมนะคะ แล้วพอตี 3นะคะ น้ำคร่ำก็แตกค่ะทุกคน เพราะว่าเชมรู้สึกถึงแบบน้ำมันแตกดังพระนะคะ แล้วมันเปียกเต็มเตียงเลยนะคะ เป็นน้ำคร่ำนะคะ ก็เหมือนกับว่า เด็กเนี่ยใกล้คลอดมากๆแล้วนะคะ เชมก็เรียกคุณหมอพยาบาลนะคะ เขาก็มาเช็คนะคะ เขาก็มาเช็คว่าอ๋อตอนนี้ปากมดลูกเปิด 10 เซนแล้วก็คือใกล้คลอดแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้คลอดนะคะ ตอนนั้นก็ตี 3ตี 4เนาะ เชมก็ยังต้องนอนรอต่อไปนะคะ จนประมาณ6-7 โมงเช้านะคะ ก็จะมีพี่ พยาบาลนะคะ มาช่วยทำการเตรียมความพร้อมนะคะ ในการคลอดลูกค่ะทุกคน คุณหมอโซเจอร์ของเชมในวันนั้นนะคะ เขาก็มีเคสอีกเคสหนึ่งนะคะ ที่เป็น due date ที่เขาคลอดนะคะ ในวันเดียวกันกับออสตินนะคะ แต่นั่นเป็น due date ของเขาที่คุณหมอต้องมาทำคลอดคนนั้น แต่ชะเอมเนี่ยคลอดก่อน due date 3วันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมอเนี่ยก็จะต้องวิ่งไปห้องนั้นที วิ่งมาห้องชะเอมที วิ่งไปห้องนั้นที สลับไปสลับมาแบบนี้นะคะ ทุกคนมันก็จะงงๆอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราเลือกคุณหมอคนนี้เนี่ยเราก็ต้องให้คุณหมอคนนี้ทำคลอดอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมอก็จะวิ่งกลับไปกลับมาช่วงประมาณ7โมงเช้านะคะ แต่พยาบาลเขาก็จะคอยแบบอยู่แล้วเขาก็จะคอยให้ชะเอมเนี่ยซ้อมเบ่งซ้อมเบ่งแต่อย่าเบ่งนะซ้อมเบ่งซ้อมเบ่งแต่อย่าเบ่งนะ <laughs> อยู่อย่างนี้นะคะชะเอมก็ยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังกล้าๆกลัวๆอยู่นะคะ ตอนนั้นเนี่ยแล้วที่นี่นะคะ เวลาคลอดลูกเนี่ยเขาจะไม่มีการมาสวนทวารหรืออะไรยังไงเลยคะคือเราต้องไปจัดการเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบว่า ก็แปลกดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็พอถึงเวลาประมาณ7โมงกว่าๆอะไรเงี้ยคุณหมอโซเชียลก็มานะคะ แล้วเขาก็มาบอกให้ชะเอมเนี่ย เบ่งเบ่งอะไรแต่คุณหมอเขาชิลมากนะตอนพี่พยาบาลอยู่บอกตรงๆว่าเขาดุดุนิดนึงอะทุกคนชะเอมก็แบบเบ่งเบ่งแต่อย่าเพิ่งออกมานะเบ่งเบ่งคือเราก็รู้สึกว่าแบบเออแล้วเราจะเบ่งยังไงดีนะคะ แต่พอคุณหมอมาเขาชิลเขา relax เขาทำให้เราสบายใจมากนะคะ แล้วเขาก็ให้เราเบ่งเบ่งเบ่งในแบบเขาจะทำให้เรารู้สึกอารมณ์ relax นะคะ ไม่รู้ว่าทำยังไงเหมือนกันนะคะ แต่ณตอนนั้นเราก็รู้สึกอุ่นใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็พยายามเบ่งนะคะ แล้วก็คุณหมอก็อยู่กับเชมตรงนั้นนะคะ15 นาทีค่ะทุกคนก็คลอดออกมานะคะ คุณหมอก็ พอเบ่งเบ่งเห็นหัวลูกออกมาคุณหมอก็บิดนะคะ แล้วก็ดึงออสตินออกมาค่ะทุกคนก็คลอดอย่างง่ายดายนะคะออสตินก็แข็งแรงดี 100% นะคะ ไม่ต้องเข้าตู้อบอะไรเลยนะคะ หลังจากที่คลอดออกมาแล้วเนี่ยออสตินก็มาอยู่กับเชมแล้วก็กินนมจากเต้า แล้วก็เรียบร้อยค่ะทุกคนก็ถือว่าผ่านไปอย่างง่ายดายมากๆนะคะ ก็แปลกใจดีนะคะ แต่ณเวลาที่คลอดลูกนะคะ ตอนที่ไอ้ยาชาเนี่ยบอกตรงว่าอาจจะเริ่มจางๆไปเพราะชะเอมฉีดตั้งแต่เที่ยงคืนนะคะ แต่คลอดลูกเนี่ย 7-8 โมงนะคะ มันก็เหมือนเลยไป6ชั่วโมงแล้วอะค่ะทุกคนมันก็เหมือนกับว่ามันก็รู้สึกหมด แต่ก็ยังไม่เจ็บอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคลอด ช่วงสายๆออกไปอีกนิดเนี่ยก็อาจจะเริ่มรู้สึกเจ็บก็อาจจะต้องฉีดใหม่ก็ได้นะคะ แล้วหลังจากที่ฉีดไปแล้วเนี่ยตอนช่วงที่เชมบล็อกหลังเสร็จเนี่ยนะคะเขาจะมีสายเป็นแบบสายฉี่นะคะ สอดไปที่ท่อปัสสาวะด้วยนะคะ เพราะว่าเขาไม่ต้องการให้เราเนี่ยลุกออกจากเตียงนะคะ เพื่อไปห้องน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาอยากให้เราเตรียมพร้อมอยู่บนเตียงเตรียมคลอดอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เราฉี่ไม่ออกค่ะทุกคนคือเราไม่รู้สึกถึงความปวดฉี่เลย เพราะว่าฉี่เนี่ยมันจะไปอยู่ตรงถุงข้างเตียงนะคะ ที่เป็นสายท่อฉี่นะคะ ที่เขาก็เอาออกไปแล้วนะคะ ก่อนคลอดนะคะ แต่เชเอมก็ยังไม่รู้สึกแบบปวดฉี่เลยนะคะ จนมาที่ห้องพักคนไข้นะคะ ก็ยังไม่ปวดฉี่นะคะ พี่พยาบาลเนี่ยเขาก็วนเวียนมาแทบทุกชั่วโมงนะคะ ให้เราเนี่ยไปพยายามฉี่ให้ออกไปพยายามฉี่ให้ออกนะคะ เขาก็ให้เราไปห้องน้ำหาเพลงมาฟัง หาเครื่องทำให้เราผ่อนคลายนะคะ เพื่อให้เราฉี่ให้ออกนะคะ 2-3 ครั้งแรกนะคะ เชมก็ฉี่ไม่ออกเลยค่ะทุกคนไม่รู้เพราะไม่ได้กินน้ำด้วยหรือเปล่าหรืออะไรยังไงหรือว่าฉี่ออกไปหมดแล้วนะคะ ก็สุดท้ายนะคะเขาก็รอบสุดท้ายเขาก็มานะคะแล้วก็บอกว่าไปพยายามฉี่ถ้ารอบนี้ฉี่ไม่ออกเขาจะฉีดยา ไปให้ชะเอมเนี่ยกระตุ้นฉี่ให้ฉี่ออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สุดท้ายชะเอมก็ฉี่ออกนะคะ ไม่รู้ว่ากลัวที่เขาขู่หรือเปล่านะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนเอาละค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะ กับคลิปเล่าสู่กันฟัง EP แรกของชะเอมนะคะ ในเรื่องการคลอดลูกนะคะ ก็ถือว่าเป็นไอเดียนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจอยากจะคลอดลูกที่ต่างประเทศ หรือว่าคิดว่าคลอดลูกที่ประเทศไทยน่าจะง่ายสะดวกกว่านะคะ ก็ลองไปตัดสินใจกันดูนะคะ หวังเพื่อนๆเนี่ยจะได้ประโยชน์จากวิดีโอนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เชมด้วยนะคะ ใครเข้ามาดูเป็นครั้งแรกก็ช่วยกด subscribe ให้เชมด้วยค่ะ ยังไงวันนี้เชมขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ บาย